สวัสดีค่ะครูอ้อยค่ะ จากศูนย์สร้างสุขทุกวัยสวนอ้อย วันนี้ครูอ้อยจะมาชวนทำพวงกุญแจที่ทำจากกระดาษฟูกนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้จะมาชวนทำเป็นกบเคโลนะคะ แต่ว่าไม่ใช่สีเขียว เป็นสีฟ้าค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ เราจะมาทำส่วนหน้าของตัวเคโลนี่นะคะ กบเคโลแต่ก่อนอื่นเราจะต้องมาเตรียมที่คล้องก่อน นี่คือ เชือกที่เราตัดเอาไว้ เราพับครึ่งนะคะ แล้วเราก็ขมวด ให้มันติดกัน ค่ะ ตัดส่วนเกินออก จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราหยิบกระดาษฟูกออกมานะคะ มันจะมีสองด้าน ด้านกระเรียบกับด้านที่เป็นฟูก เราก็มาเจาะก่อนค่ะ เว้นมาสักประมาณสัก3 นิ้วเราเนี่ยค่ะ นิ้ววัด แล้วเราก็เจาะกึ่งกลางของเส้นฟูกนี่ เจาะให้เป็นรูนะคะ ค่ะ แล้วนำ เชือกที่เราผูกไว้ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเมื่อทะลุมาตรงนี้แล้วนะคะ เราก็ดึง ให้ค้างปมไว้อยู่ในนี้ค่ะ หลังจากนั้น เรามาเอาด้านนี้ค่ะ ม้วนตรงฟูกออกนะคะ ม้วนให้สุดเส้นเลยค่ะ ม้วนให้สุดเลยค่ะ หรือชายไว้ตรงนี้แล้วก็ทากาวค่ะ ทากาวแล้วก็จะได้เป็นลักษณะนี้ หลังจากนั้นเราดันค่ะ ดันตรงนี้ ดันลงไป เพื่อที่จะให้หน้าเขาดูมีมิติขึ้น จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้ว เรามาดูส่วนที่เป็น ลูกตาเลยค่ะ หนึ่งเส้นใช่ไหมคะ ตัดครึ่งออกไปค่ะ ตัดแบ่งครึ่งอีกค่ะ เราก็ม้วนค่ะม้วนเหมือน ตอนที่เราทำหน้าเลยค่ะ เสร็จแล้วทากาว จะได้เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ติดลูกตาค่ะ ติดลูกตาสำเร็จรูป ทำอย่างนี้อีกข้างหนึ่งก็จะได้สองข้าง แล้วนำส่วนที่เป็นลูกตามาติดตรงนี้ส่วนหัวของหน้าเคโลนะคะลักษณะนี้ทั้งสองข้างค่ะ ติดแล้วจะได้ลักษณะนี้นะคะแล้วก็มาเติมใส่ปากเลยค่ะ นำกระดาษที่เราตัดไว้ ทากาวแล้วติดปากลงไปตรงนี้นะคะ ค่ะหลังจากนั้น เรานำห่วงที่เราเตรียมไว้นะคะ คล้องใส่ไปเลยค่ะตรงนี้ เท่านี้เราก็จะได้พวงกุญแจหน้าเคโลแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามจนจบคลิปแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ